ทุกวันเป็นวันที่พระเจ้าตั้งไว้ให้เรา ให้เราชื่นชมยินดีกับสรรพสิ่งทั้งหลายที่พระองค์ทรงสร้าง ทรงจัดเตรียมและประทานให้เรา ขอให้วันนี้เป็นอีกวันหนึ่งที่เราจะดำเนินชีวิตด้วยหัวใจแห่งการขอบพระคุณ เป็นอีกวันหนึ่งที่เราจะมีสันติสุขในใจ ไม่วิตกกังวลกับสิ่งใดๆ ไม่กลัวกับเหตุการณ์ที่ยังมาไม่ถึง เรามอบสันติสุขไว้ให้แก่ท่านทั้งหลาย สันติสุขที่เราให้แก่ท่าน เราให้ไม่เหมือนโลกให้ อย่าให้ใจของท่านวิตกและอย่ากลัวเลย